สวัสดีครับสวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับกับผมตี๋อินเตอร์นะครับเรียนซ่อมสีกับพี่ตี๋อินเตอร์นะครับ คันนี้ค่อนข้างเยอะนะครับรถตู้คอมพิวเตอร์ แต่ว่าช่วงกลางวันเนี่ยมันเสียงมันดังผมก็เลย ไม่ได้ถ่ายไม่ได้อะไรไม่ได้มีการถ่ายคลิปถ่ายอะไรเรื่องของการโป๊กันอะไรแบบนี้นะครับ แต่ฝั่งนี้ผมโป๊ใกล้จะเสร็จแล้วค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับโป๊หมดเลย ค่อนข้างปั้นๆสักนิดนึงนะครับ ก็วันนี้นะครับมาแบ่งปันแล้วกันวิธีการ จริงๆมันก็ไม่ได้มีอะไรนะคนอื่นอาจจะรู้อยู่แล้วด้วยซ้ำนะครับ คือเวลาผมคือรถคันนี้ถอดกระจกใช่ไหมครับพอรถถอดกระจกเนี่ย เวลาถ้าเกิดเราขัดน้ำหรืออะไรพวกนี้น้ำมันจะไหลเข้าไปเลอะภายในนะครับแล้วมันจะค่อนข้างทำความสะอาดยากซึ่งบางคนเขาอาจจะใช้ ก็คือจริงๆผมจะใช้เนี่ย เป็นพลาสติกเนี่ยปิดได้ปิดเลยนะครับ พลาสติกปิดเลยแต่ทีนี้ว่ามันมีนิดนึงนะครับเป็น เล็กๆน้อยๆนะครับบางคนเขาอาจจะทากาวติดเข้าไปที่ขอบกระจกเลย นะครับแต่ผมใช้กระดาษกาวนะครับเอากระดาษกาวมาลากเป็นเส้นแบบนี้ก่อน นะครับพอเราลากเสร็จแล้วปุ๊บเราก็เอากาวมาติดนะครับ วิธีนี้นะครับก็มันจะช่วยให้เรื่องของเวลาที่เวลาเราแกะ พลาสติกออกนะครับที่เขาจะประกอบกระจกเข้าไปเนี่ยนะครับมันจะทำให้ทำความสะอาดง่ายคือง่ายมากเลยครับเราดึงกระดาษกาวเสร็จปุ๊บมันก็คือจบเลย นะครับแต่ถ้าเกิดเรา เอา เขาเรียกว่าอะไรเราใช้กาวนะครับเพียวๆเลยลงไปที่ ชิ้นงานหรือตัวถังนะครับชิ้นตรงขอบแบบนี้นะครับโดยที่ไม่มีกระดาษกาวนะครับ ก็อาจจะโดนช่างประกอบ ด่าพ่อล่อแม่ได้นะครับเพราะว่าบางทีมันทำความสะอาด ยากนะครับแต่ถ้าเกิดเราติดแบบนี้ก่อนนะครับแล้วเราก็เอาพลาสติกมาขึง นะครับกันน้ำเข้าไปข้างในนะครับ มันก็จะทำความสะอาดง่ายนะครับแล้วก็มันดูเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับแล้วก็เวลาเราจะแกะออกมาแล้วเราดึงได้เลย นะครับก็สั้นๆนะครับกับตรงนี้2นาทีนะครับเป็นอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ผมมีอะไรผมก็ พยายามจะแบ่งปันหาเรื่องมาคุยกับเพื่อนๆนะครับ ก็เนี่ยไม่รู้ว่าใครจะมาช่วยผมขัดน้ำเนี่ย โป๊ทั้งคันเลยคันนี้ เปลี่ยนสีนะครับฝั่งนู้นผมโป๊เสร็จไปแล้วนะครับมีหลังคา มีอะไรคันนี้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับเดี๋ยวติดตามดูนะครับ เดี๋ยว พอช่วงกลางวันเขาเปิดเพลงบ้างอะไรบ้างเสียงปั๊มลมบ้างอะไรบ้างบางทีผมยังไม่ได้ทำให้นะครับจริงๆผมก็มีอะไรอยากจะแบ่งปันอีกหลายอย่างนะครับเอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปหน้านะครับ